ขณะที่ในส่วนของความเคลื่อนไหว มีอีกแง่มุมหนึ่งเนี่ยนะครับ ช่วงหนึ่งของคุณสุเทพย้อนกลับมาที่ศูนย์ราชการนะครับพูดถึงกรณีคุณกรณ์จาติกวณิช ซึ่งโพสต์ข้อความแสดงความไม่สบายใจเกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ผู้ชุมนุมบุกเข้าไปยึดกระทรวงการคลัง คุณสุเทพก็ระบุว่าคุณกรณ์มีสิทธิ์ที่จะไม่เห็นด้วยแต่แกนนำทุกคนไม่ได้ติดหนี้บุญคุณใดๆและไม่ได้รับการสนับสนุนจากนายกรณ์ในการชุมนุม นายกรณ์แสดงความไม่สบายใจประชาชนก็ไม่สบายใจกับท่าทีนายกรณ์เช่นเดียวกัน โชคดีที่ไม่ชักชวนมาเป็นแกนนำด้วย แล้วก็ยืนยันเนี่ยนะครับว่าขอเตือนว่าอย่าออกมาพูดอะไรอีกไม่เช่นนั้นจะลำบากมากในชีวิต ขณะที่เมื่อเช้านี้นะครับคุณกรณ์จาติกวณิชโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กนะครับ ไม่ได้มีการพูดอะไรถึงเรื่องที่คุณสุเทพพาดพิงถึงเมื่อคืนนี้
ค่ะ
แต่คุณกรณ์โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อเกือบเจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาว่า
เขียนว่าเที่ยงวันนี้ผมจะไปร่วมเดินขบวนกับประชาชนเพื่อนำหนังสือไปมอบให้สถานทูตอเมริกาเป็นการยืนยันความไม่ชอบธรรมของรัฐบาลยิ่งลักษณ์นัดรวมตัวกันที่ บี ที เอส อโศก สิบเอ็ดโมงครึ่งครับจะมีอีกขบวนเริ่มที่ตึกชาญอิสระถนนเพชรบุรีไปสมทบกับเราออกมาเดินร่วมกันเพื่อประกาศให้ชาวโลกเข้าใจครับว่ารัฐบาลที่ไม่เคารพกฎหมายคือรัฐบาลที่ไม่มีความชอบธรรม